ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยและถือเป็นมหามงคลแก่ทุกท่านที่เข้าร่วมในพิธีเป็นอย่างมากนะคะสำหรับงานพิธีครอบครูพระพิราพที่จัดโดยคุณธนาอาจนะคะประธานมูลนิธิโอเคไลฟ์ไปเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาณหอศิลป์วังหน้าโดยมีพ่อครูสมบัติแก้วสุจริตนะคะเป็นผู้ประกอบพิธีพร้อมด้วยพระเกจิชื่อดัง ห้า รูปนะคะจากทุกภาคทั่วไทยมาร่วมทำพิธีพุทธาภิเษกนะคะเสริมบารมีให้กับเครื่องประดับแบรนด์อวตารในช่วงบ่ายซึ่งนำโดยคุณน้ำพึ่งสัตพรนะคะ ซี อี โอ บริษัทอวตารอินเตอร์จำกัดรวมด้วยคุณขวัญชัยนะคะ ซี อี โอ บริษัทแกนเอสตาจำกัดรวมไปถึงดาราและก็พิธีกรสาวนะคะคุณนุ้ยสุจิรามาเข้าร่วมพิธีอันศักดิ์สิทธิ์นี้ด้วยเช่นกันสำหรับแบรนด์อวตารนะคะเป็นแบรนด์เครื่องประดับสายมูที่การันตีความสวยและความปังที่รับรองว่าถูกใจคุณสุภาพสตรีภายใต้สโลแกนนะคะเสกให้สวยที่เตรียมเปิดตัวเครื่องประดับพระพิราพนะคะให้ทุกคนได้จับจองเป็นเจ้าของในเร็วๆนี้นั่นเองค่ะ
ค่ะก็วันนี้นะคะช่วงเช้าอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะคะก็จะเป็นพิธีบวงสรวงแล้วก็พิธีครอบครูนะคะก็คือครอบเศียรพระพิราพซึ่งเราก็เน้นตัวเน้นในเรื่องของพระพิราพเป็นแกนหลักค่ะส่วนพิธีในช่วงบ่ายเนี่ยค่ะเป็นพิธีพุทธาภิเษกนะคะเป็นการเสริมบารมีเสริมเสริมความมั่นใจนะคะเสริมบารมีให้กับ เครื่องประดับของแบรนด์อวตารค่ะก็จะมีเกจิพระเกจิอาจารย์นะคะห้ารูปมาช่วยกันในเรื่องของพุทธาภิเษกในวันนี้ค่ะ
ถ้าพูดถึงพระพิราพเนี่ยค่ะอ่าถ้าพูดถึงเอ่อครูผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่จะประสิทธิ์ประสาทวิชาทางด้านนาฏศิลป์ดนตรีอ่ะหลายๆคนอาจจะนึกถึงแต่องค์พระพิฆเนศเนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ยในศาสตร์ของทางด้านนาฏศิลป์เนี่ยนะคะแล้วก็ศิลปะวิชาเนี่ยจริงๆมีอีกองค์หนึ่งที่เอ่อทางพวกเราที่เป็นสายการแสดงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะนับถือกันก็คือองค์พ่อพระพิราพด้วยนั่นเองค่ะแล้วด้วยความที่ท่านเป็นยักษ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะท่านจริงๆท่านก็มีฤทธิ์ในด้านของการแบบว่าปราบปรามสิ่งไม่ดีนอกจากที่ท่านจะให้ให้คุณทางทางด้านของการประสิทธิ์ประสาทวิชาด้านศิลปะนาฏศิลป์แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เพราะจริงๆแล้วท่านเป็นอีกปางหนึ่งขององค์พระศิวะด้วย
ค่ะ พระศิวะใช่ค่ะเป็นอวตารร่างพระศิวะค่ะ
ใช่ อืม
ในช่วงเช้าก็จะเป็นการครอบเศียรค่ะก็จะเป็นการครอบเศียรพระพิราพนะคะให้กับลูกศิษย์แล้วก็คนที่มาร่วมงานค่ะก็ได้มีโอกาสได้ครอบเศียรแล้วก็เหมือนได้เป็นลูกศิษย์พระพิราพคราวนี้พอเราเป็นลูกศิษย์พระพิราพเนี่ยก็เหมือนว่าเราก็จะมีความ
อืม อืม
มั่นใจสบายใจ เพราะว่าพระพิราพอะค่ะท่านเป็นมหาเทพแห่งการทำลายล้างอยู่แล้ว แต่ทำลายล้างตรงนี้คือการทำลายล้างสิ่งไม่ดี ทำลายล้างความทุกข์ ไม่ว่าคุณจะทุกข์เรื่องอะไร มีความทุกข์ในด้านไหน ถ้าเราเป็นลูกศิษย์ท่านเนี่ยท่านก็จะทำลายตรงนั้นให้เรา แล้วก็ช่วยปัดเป่านะคะ สิ่งไม่ดีต่างๆออกจากชีวิตเรา แล้วก็เสริมสร้างสิ่งดีๆ แล้วก็ให้ความเจริญรุ่งเรืองในด้านต่างๆกับชีวิตเราค่ะ ก็โดยส่วนใหญ่นะคะ คือพระพิราพเนี่ยสามารถบูชาของดิบได้ ยกตัวอย่างเช่นไข่ดิบอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถบูชาได้ หรือว่าถ้าจะบูชาด้วยดอกไม้ก็ได้นะคะ ดอกไม้พวงมาลัย ดอกไม้ห้าสีก็ได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุด แล้วก็โดยทั่วไปก็บูชาใกล้เคียงกับองค์เทพองค์อื่นค่ะ เพียงแต่ว่ามีมีในเรื่องของดิบตรงนี้ที่สามารถบูชาท่านได้ด้วยค่ะ เคล็ดลับในการขอพรสำหรับตัวพึ่งเองนะคะ ก็คืออันดับแรกเลยค่ะ เราก็ต้องมีความศรัทธาในตัวท่านนะคะ นับถือท่านศรัทธาในตัวท่าน แล้วก็เวลาเราอย่างตัวพึ่งเองเนี่ยเวลาเรารู้สึกไม่สบายใจ หรือเรามีอะไรที่เรารู้สึกว่าเป็นปัญหาค่ะ เราก็จะเหมือนไปคุยกับท่าน ไปบอกท่าน แล้วก็ขอให้ท่านเนี่ยช่วยให้พรเรานะคะ ช่วยปัดเป่าให้เรา ซึ่งก็ต้องบอกว่าก็สำเร็จหลายครั้งเยอะมากๆค่ะ ที่ที่เรามีโอกาสตรงนี้ ก็เลยเป็นส่วนหนึ่งด้วยที่ทำให้เรารู้สึกศรัทธาท่านจริงๆ เพราะว่าเราเจอเหตุการณ์หลายๆอย่างกับตัวเองค่ะ
คือจริงๆจะบอกว่าเป็นทางสายเนี่ยนุ้ยตั้งแต่เรียนธรรมศาสตร์แล้วนะคะ ก็อยู่ข้างๆนี้เอง ก็ได้ก็ได้โอกาสจากพ่อครูที่นี่เนี่ยแหละค่ะ ที่เอ่อไปครอบครูให้บ่อยๆ สำหรับตัวเราเองในสายของการทำการแสดงศิลปะต่างๆเนี่ยนะคะ ก็จะเหมือนกับเวลาที่ทุกครั้งที่จะมาครอบครูเนี่ยก็คือมาเพิ่มพลังมาขอพรจากครูบาอาจารย์ให้มาประสิทธิ์ประสาทวิชาให้กับเราเนี่ยให้ได้เวลาที่เรามีโอกาสได้ทำงานแล้วเนี่ยงานที่เราออกมาเนี่ยทำให้ได้สมดั่งใจนะคะ ทำให้เอ่อสามารถที่จะทำงานออกมาแล้วสำเร็จลุล่วงอะไรอย่างเงี้ยขอกำลังใจจากท่านเหมือนทุกๆครั้งที่หลายๆคนที่เวลาแบบอย่างพวกเราเนี่ยคนในวงการบันเทิงเนี่ยเราจะเราจะขานพระนามของเอ่อเอ่อองค์พ่อพระพิฆเนศอย่างเงี้ยก่อนขึ้นเวทีก็เช่นเดียวกัน แต่ว่าเวลาอย่างนุ้ยอย่างเงี้ยเพราะว่าด้วยความที่เราเราครอบเศียรของของครูเนี่ยหลายๆหลายๆองค์หนึ่งในนั้นก็มีองค์พระพิราพด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนี้ก็รู้สึกว่าเป็นอีกโอกาสหนึ่งที่เราได้มีโอกาสมามาร่วมงานในสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ณตรงนี้ด้วย เพราะว่าโดยปกติเองเนี่ยจริงๆก็อยู่ธรรมศาสตร์มาเนอะยังไม่มีโอกาสเข้ามาร่วมพิธีใหญ่ขนาดนี้ณสถานที่แห่งนี้เลย แล้วก็วันนี้ก็ได้กราบเอ่อพระเกจิอาจารย์หลายๆองค์ที่แบบว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้มีโอกาสไปกราบท่านไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ถือได้ว่ามาร่วมงานมงคลแบบว่าเป็นพิธีที่แบบยิ่งใหญ่อีกพิธีหนึ่งนะคะสำหรับสำหรับตัวนุ้ยก็รู้สึกว่าวิดีใจมากๆเลยก็เลยชวนเนี่ยแหละค่ะสามีมาด้วยเนอะเวลาเราทำกรรมดีอะไรเราก็ต้องชวน กันมา
นะคะแบรนด์ตาเกิดมาจากด้วยความที่พึ่งเนี่ยเป็นคนที่ชอบสวมใส่เครื่องประดับทุกชนิดนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยก็รู้สึกว่าบางทีเนี่ยเราเป็นเอาง่ายเราเป็นคนสายมู เป็นคนที่มีความเชื่อในเรื่องของศาสนาเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์การบูชาองค์เทพต่างๆนะคะ เรามีความเชื่อตรงนี้อยู่แล้ว เราก็เลยอยากจะผนวกสองสิ่งนี้เข้าด้วยกัน เพราะว่าบางทีที่เราอาจจะได้เครื่องรางของขลังอะไรเงี้ยค่ะจากครูบาอาจารย์ บางทีก็อาจจะไม่ได้เหมาะในการใส่ทุกโอกาส อย่างเช่นสายสิญจน์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะแต่คำว่าเครื่องประดับเนี่ยมันสามารถใส่ได้ทุกโอกาสเลย แค่ว่าเราจะหยิบจับชิ้นไหนมาใส่ค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของแบรนด์อวตารที่เราจะอยากให้เครื่องประดับเนี่ยสวยด้วย แล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัว เพราะฉะนั้นในแบรนด์อวตารเองเนี่ยนอกจากความสวยของเครื่องประดับที่เราคิดว่า ที่เราสรรสร้างออกมาแล้วเนี่ยเราใส่ใจในทุกรายละเอียดนะคะ เราปราณีตในทุกขั้นตอนตั้งแต่การออกแบบ จนไปถึงมวลสารที่ใช้เราก็ใช้มวลสารศักดิ์สิทธิ์นะคะ เพราะว่าเพิ่งว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ จนไปถึงพิธีพุทธาภิเษกหลังจากตอนตอนเครื่องประดับออกมาแล้ว เราก็มีการทำพิธีพุทธาภิเษกโดยพระอาจารย์โดยเกจินะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มั่นใจได้เลยว่าคนที่ได้เครื่องประดับของแบรนด์อวตารไปใส่เนี่ยก็จะได้ใส่ได้อย่างมั่นใจ แล้วก็รู้สึกว่าใส่แล้วแบบคุ้มค่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนแบบสโลแกนของเราเลยค่ะเสกให้สวยค่ะ
และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ สามารถติดตามข่าวสารรวมไปถึงสั่งจองนะคะ ได้ที่ ไลน์ Official ของ Avatar Thailand ได้เลยนะคะ